สัตว์ในสวนสัตว์ประจำหมู่บ้าน เขาเดินลัดเลาะมาตามเสียงน้ำไหล จนกระทั่งสายตาไปสะดุดเข้ากับร่างสีดำที่นอนหายใจรวยรินอยู่ริมน้ำ สัญชาตญาณคนรักสัตว์ทำให้เขารีบวิ่งเข้าไปดูทันที โถเอ้ย เจ้าตัวเล็ก ใครทำเอ็งได้ลงคอ ลุงคำอุทานด้วยความสงสารจับใจ เขาฉีกเศษผ้าขาวม้ามาห้ามเลือดอย่างเบามือ ก่อนจะตัดสินใจอุ้มร่างที่หนักอึ้งนั้นกลับไปยังบ้านพักของเขาที่ชายป่า บทที่2สายใยแห่งชีวิต หลายสัปดาห์ต่อมา บ้านไม้เล็กๆของลุงคำกลายเป็นสถานพยาบาลจำเป็น ลุงคำเฝ้าดูแลโก้ด้วยความทุ่มเท ทั้งเช็ดตัว ป้อนยา และหาผลไม้ป่ามาให้กิน จากแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงของสัตว์ป่า ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจ โก้เริ่มเรียนรู้ว่ามือที่หยาบกร้านของชายผู้นี้มีแต่ความเมตตา